สวัสดีครับ ผมนนทิพัทธิ์ บางแวกนะครับ เพื่อนๆเรียกว่านนท์ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ สาขาการเมืองการปกครอง ชั้นปีที่สามนะครับ Sec ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือว่า Sec แปดโมงเช้าเนี่ย เป็น Sec ที่ผมแล้วก็เพื่อนๆผมได้เลือกเรียนนะครับ เพราะว่าได้ตั้งใจทั้งวิชาบังคับนอกคณะนะครับ แล้วก็วิชาเอกในคณะนะครับ และนี่นะครับคือวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ ตัวแรกและตัวสุดท้ายของผมครับ ต้องขอกล่าวตามตรงเลยนะครับว่าได้ยินมาค่อนข้างหนาหูเลยนะฮะ วิชานี้ค่อนข้างหนักสำหรับเด็กสายสังคม โดยเฉพาะเด็กคณะรัฐศาสตร์นะครับ เพราะว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กคณะนี้ต้องการที่จะหนีถอยหรือว่าหลบนะฮะ วิชาที่เกี่ยวกับการคำนวณหรือว่าตัวเลขให้ได้มากที่สุด ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะฮะในด้านของคณาจารย์ก็ได้ทราบมาอีกเดียวเช่นกัน ว่าอาจารย์ที่เข้ามาสอนเนี่ยล้วนแล้วแต่อัดแน่นในหลักสูตรนะครับ จนทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเกรงกลัวต่อตัววิชานี้พอสมควร ผมจะได้ตั้งหลักในวิชาการตัวเองก่อน ฮึบอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วค่อยกดลงวิชานี้ตอนปีสามเทอมหนึ่งครับผม ผมต้องบอกเลยครับว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยผมเคยไม่เข้าแค่สองถึงสามครั้งเท่านั้นเอง เพราะว่ากลัวจะตามบทเรียนไม่ทันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนหัวช้านะฮะ เลยอยากที่จะเข้ามานั่งฟังอาจารย์ตั้งแต่หัวเช้าเลย ไม่ว่าคืนก่อนหน้านั้นเนี่ยจะนอนดึกมากแค่ไหนก็ตามนะครับ แล้วถ้าหากผมต้องให้คะแนนนะครับถึงความตั้งใจเรียนตัวเองเนี่ย ตัวเลข เจ็ดสิบเก้า เต็ม หนึ่งร้อย ก็น่าจะเป็นปริมาณที่แสดงถึงความใส่ใจที่ผมมีต่อวิชานี้ได้ครับ ถ้าถามผมนะครับว่าควรที่จะให้วิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ เป็นวิชาบังคับหรือไม่ ผมต้องขอบอกเลยครับว่าควรครับ ในนี้ผมพูด ผมพูดในแง่ของความ practical หรือการนำมาปฏิบัติได้จริงของตัววิชานะครับ เพราะยังบอกไปข้างต้นเนี่ย วิชานี้ค่อนข้างเป็นที่เลื่องลือนะครับ ในด้านของความยากของมัน หากปล่อยเป็นวิชาเลือกนะครับ นักศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เลือกเรียนนะครับ หรือว่าไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ เว้นเสียแต่ว่านะครับ วิชานี้นะครับ ควรที่จะทำการ พี อาร์ หรือประชาสัมพันธ์ให้มันกว้างขวางมากขึ้นพร้อมกับกางอกแล้วก็อ้าแขนรับนักศึกษานะครับ เพื่อจะบรรเทาความกังวลนะครับ แล้วก็สร้างความสนใจในตัวนักศึกษาให้มันมากยิ่งขึ้นไป กล่าวคือนะครับ ผู้รับผิดชอบในวิชานี้แทนที่ให้นักศึกษานะครับ เป็นคนวิ่งเข้าหาวิชาเศรษฐศาสตร์เอง วิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยควรที่จะเป็นคนโอบรับนะครับ แล้วก็น้อมรับตัวนักศึกษา แล้วก็พุ่งเข้าหาตัวนักศึกษาเองนั่นเองนะครับ ด้วยนี้นะครับ ผมจึงสนับสนุนนะครับ อย่างสุดซึ้ง โดยเฉพาะทุกๆคนที่กำลังเรียนสายสังคมอยู่นะครับ มาเรียนกันเลยครับ ไม่ต้องกลัว เพราะโลกกว้างกำลังรอคุณอยู่ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าการเรียนการสอนวิชาเศรษฐศาสตร์ภายใต้วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยได้ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันกลับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเข้าใจกับเนื้อหาแล้วก็หลักสูตร มากกว่าที่เคยนะครับ เนื่องจากที่ผมเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปอาจารย์นะครับที่ได้ทำไว้เนี่ยความยาวเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า นาทีเนี่ยได้ดูดูได้แบบนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะครับนอกจากนี้นะผมยังสามารถกดยืมหนังสือในหอสมุดนะครับที่อาจารย์เนี่ยเอาไว้ใช้ประกอบวิชานะครับได้ด้วยนะฮะแต่นะครับที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นการกล่าวอ้างเกินจริงนะครับว่าวิชานี้มันง่ายนะฮะไม่ใช่เลยนะครับผมบอกให้ในทัศนะผมเนี่ยมันยากมากนะครับยากเกินกว่าที่จะอ่านผ่านๆแล้วก็สามารถนำไปสอบกลางภาคหรือว่าปลายภาคได้นะครับและสิ่งที่จริงๆเนี่ยที่สามารถนำมาใช้กับวิชานี้นะครับหรือว่าหรือว่าจำเป็นต่อวิชานี้ไม่ใช่ passion ในการเรียนวิชาคำนวณ แต่กลับเป็นความมุมานะอุตสาหะต่างหากนะครับที่เป็นทักษะที่จำเป็นต่อการเรียน และทำให้เราได้อะไรกลับไปนะครับในการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากใช้ช่องทางนี้ในการ support อาจารย์นะครับว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนั้นเนี่ยเป็นผลดีนะครับต่อตัวนักศึกษาอยู่แล้วนะครับโดยนะฮะสิ่งที่อาจจะปรับปรุงได้บ้างนะครับก็คือการทำให้เนื้อหานะครับในคลิปวิดีโอที่อาจารย์ทำเนี่ยมีความจบครบนะครับภายในหนึ่งเดียวให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหากเนื้อหาเนี่ยกระจายไปอยู่ในหนังสือบ้างนะครับหรือว่าคลิปบ้างหรือว่าสื่อการสอนอื่นๆบ้างเนี่ยอาจทำให้นักศึกษาเนี่ยเกิดความมึนงงนะครับแล้วก็รู้สึกท้อถอยในการที่จะขวนขวายที่จะศึกษาวิชานี้นั่นเองครับผม จากที่ผมได้ตรากตรำนะครับเรียนมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเศรษฐศาสตร์นั้นเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่ผมศึกษาอยู่ในแขนงวิชารัฐศาสตร์นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินวลีที่คนมักกล่าวกันว่าการเมืองนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัวและอีกอย่างนะครับพอผมเรียนวิชาที่ใกล้ตัวเข้าไปอีกอย่างวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ผมสามารถมองเห็นถึงพลวัตนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงของสังคมเศรษฐกิจและการเมืองนะครับได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งเนี่ยมันยังสามารถนำมาบูรณะนะครับร่วมกับสาระสำคัญในวิชารัฐศาสตร์และการเมืองผมได้อีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมไม่ได้มองไปไกลเลยครับว่าเศรษฐศาสตร์นั้นเป็นเรื่องไม่สำคัญนะครับหรือว่าไม่สามารถนำมาใช้ได้จริงหรือไม่จำเป็นต่อการเรียนรู้นะครับเพราะว่าคุณรู้ไหมครับว่าการที่ค่าเงินมันอ่อนลงหรือแข็งขึ้นนะครับหรือว่านโยบายภาครัฐเนี่ยที่ไม่ตอบโจทย์ต่อยุคสมัยได้ทำให้รัฐบาลต้องยุบสภาหรือว่าลาออกมานักต่อนักแล้วนะครับด้วยเหตุนี้เองนะฮะในทัศนะของผมวิชานี้มันใช้ได้ใช้จริงแล้วก็ใช้ได้นานครับ
ก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิววิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ เซกอาจารย์ Kriengkrai Techakanont นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยจะได้อะไรไปจากผมเนี่ยไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยก็เป็นเหมือนเพื่อนๆนะครับหลายท่านนะครับที่ไม่ชอบตัวเลขนะครับหรือว่ามองการคำนวณเป็นของแสลงนะครับแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยผมก็สามารถผ่านมันมาได้นะฮะโดยไม่มีอุปสรรคมากนัก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนจงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เพราะว่าหากผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับผม สวัสดีครับ